เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
อืม
เฮ้ย
อร่อย
ออมดูดิอะไรอ่ะดูพี่เขาดิ
เฮ้ยไม่ไม่
ยา
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอร่อยปักหมุดค่ะ
เย้
วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ร้าน
มองคูดูคลองค่ะ
ใช่ มองคูดูคลองนะคะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะแล้วก็อาหารตามสั่งอะไรใดๆเนาะ
จุดขายนะคะก็คือวิวนั่นเองวิวธรรมชาติ
นี่เลย ใช่ใครเป็นสายธรรมชาตินะคะสายป่าสายเขานะคะแต่ที่สำคัญนะคะร้านนี้นะคะเขาใช้น้ำปลาแท้นะคะตาคนแบกกุ้งทุกเหยาะได้รสทุกหยดสะอาดนั่นเองค่ะ
ทุกหยดสะอาด ถูกต้องเลยมันก็เลยเป็นทีเด็ดของร้านเขา
สามารถนั่งชิลที่โต๊ะไม้ตรงนั้นแล้วก็นั่งดูคลองอย่างเพลิดเพลินไปได้นะคะ
แปลงตรงนี้นะคะยังว่างอยู่เรามาปลูกต้นรักคู่กันไหมคะ
สามารถนั่งชิลนั่งดูวิวมองคูดูคลองอะไรแบบสไตล์คนสวยสายชิลได้นะคะ บรรยากาศร้านนะคะมันร่มรื่นขนาดนี้ชักอยากจะเห็นหน้าตาของเจ้าของร้านแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่เบิร์ดแล้วค่ะเย้
เย ส้วัสดีค่ะพี่เบิ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีคร
ร์ด
เบิร์ด
ับ
ร้านนี้เนี่ยเปิดมานานแค่ไหนแล้ว
ใช่
เปิดมาได้ประมาณ2เดือนนะครับพอดีมีที่ที่บ้านอยู่อะครับแล้วก็มันมีบรรยากาศก็เลยแบบมาปรับในบ้านอะไรเงี้ยมาทำเป็นร้าน
แล้วอย่างเมนูอาหารเนี่ยมีอะไรบ้างคะพี่เบิร์ด
หลักๆก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวครับขนมจีน
นี่ฉันต้องรักเธอแบบไหน เอาก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะคะเกาเหลาลูกจิ้มหมูมีเมนูน้ำเครื่องดื่มแบบขนมอะไรอย่างงี้ให้เรากินด้วยนะคะ
บ้าไปแล้ว ได้ข่าวว่าร้านนี้นะคะพี่เบิร์ดใช้น้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งด้วย
รสชาติเขาจะไม่เค็มมากอะครับกลมกล่อมอะครับแล้วก็ด้วยขวดที่กระทัดรัดด้วยครับ
ตอนนี้นะคะพี่เบิร์ดพูดตรงๆเลยก็คือ <laughs> สองคนหิวแล้วให้พี่เบิร์ดเนี่ยพาไปทำให้ดูได้ไหมคะ
หิวแล้วแหละ
ได้เลยครับ
เย้
เชิญในครัวเลยครับ
น้ำตาไหลนะ
โอเคตอนนี้พี่อุ้มพร้อมแล้วให้พี่อุ้มทำเลยดีกว่าค่ะ
ใช่
น้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ
น้ำมันกระเทียมเจียวกลิ่นกระเทียมเจียวลูกชิ้นหนึ่งกรุบ
กลิ่นคือแบบ
เครื่องในอะไรกรุบกริบนะคะ
สดค่ะ
หมูสด
ก็อันนี้เป็นหมูตุ๋น
อันนี้หมูฟื นี่นะคะต้องมีเลือดนะคะเมนูน้ำตกอันนี้เป็นกรุ๊ปอะไรอะคะพี่ยุ่งค่ะ
ค่ะน่าจะเป็นกรุ๊ปโอค่ะ
อ๋อกรุ๊ปเส้นเล็กน้ำตกนะคะ ตอนนี้เริ่มเสียงสั่นแล้วเพราะหิวมาก
หิวค่ะ มาชิมกันดีกว่า
ใช่
อืม อืมอร่อยมาก
เส้นเขานุ่มมากเลยนะที่เนี้ย
จริง ใช่
เส้นเล็ก
เดี๋ยวแล้วเธอกินหมูตุ๋นฉันจะกินหมูสดอันนี้นะคะหมูสดค่ะ
หมูสดก็จะเหงาๆหน่อยค่ะเพราะว่าอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยอยู่ลำพังหวาเวนิดนึง วันนี้นะคะหมิวกับออมนะคะ สนุกสนานแล้วก็อิ่มหนำสำราญกันมากนะคะก่อนอื่นเลยอยากให้พี่เบิร์ดนะคะ แนะนำเส้นทางกับคนที่อยากมาทานก๋วยเตี๋ยวนิดนึงค่ะ
ก็มาได้2ทางนะครับเข้าทางถนนพระราม5ก็ได้ครับผมแล้วก็เข้าทางซอยโรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีครับผมหรือจะเปิดใน Google Map ก็ได้ครับชื่อ search ชื่อร้านเลยครับผมมอง Cool ดูคลองครับมีเพจครับชื่อร้านเลยครับผมมอง Cool ดูคลองครับผมร้านเปิด9โมงปิด6โมงนะครับปิดทุกวันพุธครับผม
และในวันนี้นะคะ ทางน้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งนะคะ ก็มีของเล็กๆน้อยๆมามอบให้พี่เบิร์ดด้วยค่ะ
ใช่ นี่เลยค่ะ
นี่ค่ะ
กระเช้านะคะ น้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งนะคะ ที่พี่เบิร์ดนะคะ ใช้ปรุงอาหารให้อร่อยได้รสขนาดนี้นะคะ
ทุกเหยาะได้รสทุกหยดสะอาด
ทุกหยอดได้รสทุกหยดสะอาดค่ะ เย้ อิ่มไหมคะออม
มากค่ะ คือถ้าให้ยืนตอนนี้ก็จะเห็นพุงของเราสองคนนะบรรยากาศก็ดีมากๆ
ใช่
เพราะฉะนั้น
ใช่ร่มรื่นสุด
เราสองคนขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ
ๆ ใช่ คลิปหน้านะคะ เราจะพาไปทานที่ร้านไหนกัน เดี๋ยวติดตามในคลิปหน้าได้เลยค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย